สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็คงยังนะมองดูอยู่ในยูเครนนะครับว่าความขัดแย้งเนี่ยจะมีทางลงหรือเปล่านะครับหลังจากที่นะครับนายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับได้แวะเยือนนะครับเคียฟแล้วก็แวะเยือนมอสโกนะครับก็มาดูท่าทีนะครับว่ามีโอกาสหรือเปล่านะครับ ข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่ารัสเซียต้องการที่จะยุติสงครามการประกาศใหญ่ของปูตินภายหลังการประชุมนายกรัฐมนตรีของชาติเนโต้ ยูเครนโกรธเป็นควันเคียฟยังคงไม่พร้อมที่จะละทิ้งความคิดของการต่อสู้หนึ่งสงครามที่จะสู่การยุติแบบมีชัยชนะปูตินนะครับเรียกร้องสำหรับการยุติอย่างสมบูรณ์ต่อสงครามรัสเซียยูเครนการหารือออบานปูตินทางออกที่สั้นที่สุดของความขัดแย้งยูเครนเคียฟนะครับได้โกรธเคืองเหนือการเยือนของนายรัฐมนตรีชาติเนโต้สู่มอสโกวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประกาศว่ารัสเซียต้องการที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งยูเครนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เขาได้กล่าวว่ารัสเซียไม่ต้องการที่จะเพียงแค่ตกลงบนหนึ่งการหยุดยิงหรือแช่แข็งความเป็นศัตรูปฏิปักษ์นะครับ คำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนะของเขาเนี่ยได้มาภายหลังการประชุมหนึ่งร่วมกับวิกเตอร์ออร์บานนะครับนายกรัฐมนตรีของชาติเนโต้ฮังการีแต่อย่างไรก็ตามนะครับปูตินนะได้ตั้งข้อสังเกตว่าสงครามสามารถยุติเพียงแค่เมื่อจำนวนหนึ่งนะครับของเงื่อนไขต่างๆได้บรรลุเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้เน้นว่ายูเครนเนี่ยต้องถอนกองกำลังของพวกเขาออกจากดอนบาสซาปอริเซียและเคอร์ซอนวลาดิเมียร์ปูตินนะครับประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้กล่าวว่า และบรรดาผู้สนับสนุนต่างๆของยูเครนต่อเนื่องต่อไปที่จะพยายามใช้ประเทศนั้นและประชาชนของพวกเขาเป็นเช่นไม้ท่อนใหญ่นะครับในสงครามทำลายล้างพลีชีพนะในการเผชิญหน้ากับรัสเซีย ตามที่พวกเรามองเห็นนะครับสถานการณ์ต่างๆยังได้กำลังนะครับนำมาพิจารณาอะไรที่นะพวกเราได้ยินในวันนี้จากท่านนายกรัฐมนตรีออบานเคียฟยังคงไม่พร้อมที่จะละทิ้งความคิดนั้นของการต่อสู้หนึ่งสงครามที่นะจะสู่การยุติแบบมีชัยชนะ ออบานนะครับได้กล่าวอ้างว่าการพูดคุยต่างๆวนเวียนอยู่รอบนะครับการค้นหาหนทางออกที่สั้นที่สุดของสงครามเขาได้ยอมรับว่านะตำแหน่งของรัสเซียและยูเครนเนี่ยยังคงนะครับแยกห่างออกจากกันมาก วิกเตอร์ออร์บานนะครับนายรัฐมนตรีฮังการีนะครับได้กล่าวว่า ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษ กว่าสองปีครึ่งที่ผ่านมามีนะผู้คนที่น้อยลงและน้อยลงที่หลงเหลืออยู่ผู้ซึ่งสามารถพูดคุยต่อทุกๆคนต่อทุกการทะเลาะ ทุกคู่พิพาทนะทุกคู่นะปรปักษ์ทั้งหมด ฮังการีนะครับเป็นหนึ่งในที่น้อยมากนั้นสิ่งนั้นคือทำไมผมได้อยู่ในเคียฟนะครับในอาทิตย์นี้และทำไมผมอยู่ที่นี่ในมอสโก ในขณะที่นะครับบรรดาเจ้าหน้าที่ยูเครนได้แสดงออกถึงความไม่พอใจกับออร์บาน ยูเครนนะครับได้กล่าวว่าออร์บานได้เก็บตัวนะครับของพวกเขาเนี่ยอยู่ในเงามืดเกี่ยวกับการเยือนรัสเซียนะที่ถูกนะวางแผนไว้ของเขา ยูเครนนะครับกล่าวอ้างว่าไม่มีการประชุมต่อสงครามนะควรจะเกิดขึ้นโดยปราศจากการร่วมประชุมนะครับของพวกเขา ยูเครนตำหนิออร์บานอย่างแรงนะครับว่า พวกเราเตือนว่านะครับหลักการของนะไม่มีการตกลงใดๆต่อยูเครนโดยปราศจากยูเครนยังคงไม่สามารถละเมิดได้สำหรับนะประเทศของพวกเราและเรียกร้องนะครับต่อทุกรัฐทั้งปวงที่จะยึดมั่นอย่างเข้มงวดนะครับต่อมัน สูตรสันติภาพนะครับของเซเลนสกี้นะเป็นเพียงแค่หนทางนะตามความเป็นจริงเดียวเท่านั้นที่จะฟื้นคืนเพียงแค่หนึ่งสันติภาพ ก่อนหน้า ก่อนหน้านะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับออร์บานเนี่ยนะยังได้เยือนเคียฟแล้วก็ได้พบประชุมนะครับกับโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลนะทางประเทศชิ้นนี้เนี่ย ก็คือเป็นการแถลงนะทั้งฝั่งของรัสเซียแล้วก็ทั้งฝั่งของ ฮังการีด้วยนะครับโดยทางรัสเซียก็ยังคงนะยืนกรานนะครับว่าจะพูดคุยสันติภาพเนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขต่างๆเนี่ยต้องบรรลุเท่านั้นนะครับ ก็คือต้องมีการถอนนะกำลังนะของเคียฟเนี่ยนะครับออกจากภูมิภาคที่รัสเซียผนวกไปนะครับแล้วก็ต้องมานั่งคุยกันนะเพื่อจะได้เคลียร์ให้มันจบไปนะแบบสมบูรณ์นะไม่ใช่แค่ หยุดพักนะหยุดยิงเฉยๆนะแล้วสุดท้ายก็กลับมารบกันต่ออะไรประมาณนี้นะส่วนทางฮังการีก็บอกว่าเออเมื่อไปคุยแล้วก็เห็นนะครับจุดยืนที่แตกต่างกันแต่ว่าก็จะพยายามทำหน้าที่นี้ต่อไปนะเนื่องจากว่าคนที่ จะมาพูดคุยแบบนี้นับวันจะน้อยลงเรื่อยๆคือต่างฝ่ายต่างอยู่จุดยืนตัวเองแล้วไม่คุยกันนะเห็นนะการจัดคุยนะสันติภาพนะครับของ ยูเครนนะครับในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็ไม่เชิญรัสเซียเข้าไปคุยด้วยนะพูดง่ายคือจะคุยเสร็จแล้วก็ คล้ายๆกับว่าจะยื่นให้รัสเซียเลยนะเป็นคำขาดอะไรประมาณนี้นะซึ่งทางรัสเซียก็ยื่นคำขาดเหมือนกันคือต่างฝ่ายก็ต่างอยู่จุดยืนของตัวเอง นะก็แทบว่าจะคุยกับทั้งสองฝ่ายหรือคนกลางที่จะคุยด้วยนะหาไม่ได้ละหายากไม่มีซึ่งฮังการีบอกว่าเขาทำหน้าที่นี้อยู่นะและพยายามจะทำต่อไปนะถ้าเราเห็นก็จะเห็นว่าตามจริงก็เป็นอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าอย่างจีนก็ไม่เข้านะซาอุดิอาระเบียนะครับอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยละเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็ยืนคนละจุดนะก็ประชุมคนละวงอะไรประมาณนี้นะคุยกันไม่รู้เรื่องนั่นเองนะเราก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้มันก็ตึงเครียดจริงๆเพราะต่างฝ่ายต่างไม่ถอยนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ